เมื่อวานเลิกงานกลับมา ซัดข้าวซะ กินกับห่อหมก เมื่อวาน พี่เรา พี่ว่าเราเฮ็ดห่อหมกห่อหมกปลาอยากกินมาโดนแล้ว ห่อหมกปลาไข่ต้มแล้วก็น้ำพริก แจ่วพริกแห้งแจ่วปลาแดก แซ่บๆตัวกินบ่ตายเมื่อวานนี่ กินก่อนนอนพร้อมนะ มากินกาแฟกันก่อนแล้วเดี๋ยว ขับรถออกไปเฮ็ดงานกัน วันนี้อากาศอากาศดีอยู่ได้อาบน้ำแต่เช้ามื้อนี้ วันนี้ได้อาบน้ำตอนเช้าแต่วันนี้จะเอากล้วยไปกินด้วย เอากล้วยไปกิน เดี๋ยวมื้อนี้เลิกงานกลับมาสิมาแกงฟักทองพี่น้องเมื่อวานไปได้ฟักทองมาบ่แม่นฟักทองไทยดอกเป็นฟักทองอัน สีส้มแบบนี้ค่ะ แค่นี้ตั้งยี่สิบสองโคนเนี่ยอยากกินแกงฟักทอง แกงฟักทองใส่ไก่ แกงแบบลาวๆบ้านเราอะพี่น้อง แกงฟักทองใส่ไก่ตำพริกแกงใส่ ตำพริกแกงเอา กินแซ่บๆค่ะ เอากล้วยไป หวีหนึ่งมื้อนี้กินตอนเช้า ตอนเช้าอีนางสิบ่ได้กินอิหยังหลายค่ะบ่ค่อยหิวเอากล้วยไป หวีหนึ่งแล้วก็ไข่ต้มเมื่อวานพ่อใหญ่เพิ่นต้มไข่ไว้ให้ ต้มแบบไข่ออนเซ็นเลย ค่าแต่ลีลาอยู่เวลาก็เสียนี่แล้ว นี่ แค่นี้ เบิ่งอาหารเช้าอีนางเอาไปกินที่ทำงาน ไปเท่านี้แหละไม่ต้องกินเยอะ พอกลับมาบ้านก็กินทีอย่างกับเสือหิว เฮ้ย วันศุกร์แล้วพี่น้อง วันศุกร์ของการทำงาน กาแฟดำ ตอนเช้า ตอนเช้ากินกาแฟดำขมขมขมเข้มเข้มขมขม อีนางใส่น้ำเย็นลงไปนำมันจะได้กินง่ายๆ บ่มีเวลามาเป่า เมื่อวานบ่ได้รดน้ำผักเลยพี่น้อง ว่าแล้วออกไปเลยดีกว่าไปรดน้ำผักจักหน่อยหนึ่ง